เมื่อได้ชนะกิเลสแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ทำบุญให้ทานอยู่ไม่ได้นะ <coughs> คนเราที่ได้มีความเคยชินเป็นนิสัยแห่งการ ทำบุญให้ทานเป็นคนใจบุญแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งไม่ให้ทานอยู่ไม่ได้ บิณฑบาตพระมาบิณฑบาตไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้นะวันหนึ่งและวันหนึ่งไม่ได้ทานอยู่ไม่ได้นี่เรียกว่า ธรรมนิสัยฝังใจเราแล้ว อยากให้เราทำบุญให้ทานนี่เรียกว่าเป็นทางราบรื่น เราเป็น มีธรรมเป็นที่ยึดที่ก่อแล้วต่อไปศีลก็เหมือนกันนะเออมันแบบเดียวกันนี่แหละศีล เราจะรักษาศีลข้อไหนโอ้ยกิเลสมันยิ่งเหนียวยิ่งแน่นนะเออแล้วยิ่งศีลข้อที่สามข้อที่สามนี่เพียงคิดว่าจะรักษาศีลเหมือนว่าผู้หญิงยี่สิบคนมารอแล้วรักษาไปทำไมนี่ข้ารออยู่นี่เห็นไหมเนี่ยถ้าผู้หญิงก็ผู้ชายยี่สิบคนมารอแล้วผัวใหม่ไอ้หนูมาผัวใหม่มารอแล้วจะมารักษาศีลการเมเพียงเท่านี้ไม่ได้ ไอ้หนุ่มมารอแล้วยี่สิบคนสามสิบคนเห็นไหมตัวข้าศึกมันมาพร้อมๆกันนะอย่างอื่นก็เหมือนกันอย่างนี้นี่คือตัวกิเลสมันแทรกมันแซงเป็นตัวตัวกีดขวางทางเดินเพื่ออรรถเพื่อธรรมของเราคนจึงไม่ชอบให้ทานคนจึงไม่อยากรักษาศีลเพราะกิเลสไม่ให้อยาก มันให้อยากทำตามความเป็นไปของมันเท่านั้น และต่อไปก็ก้าวภาวนาเอาการภาวนานี่ก็สำคัญอยู่มากนะ <coughs> เพราะเป็นธรรมส่วนละเอียด ละเอียดขึ้นไปเป็นลำดับอันนี้ยิ่งขี้เกียจใหญ่นะฮะ พอกลับมาถึงบ้านนะตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นไปจนกระทั่งไปทำงานหมดทั้งวันกลับมาถึงบ้านพุทโธคำเดียวไม่ได้ลึกเลย แล้วลึกถึงพุทโธไม่ได้แล้วลึกถึงแต่เรื่องบ้าเรื่องบอไปหมดทั้งเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายของกิเลสพาให้ยุ่งนั่นแหละทั้งวันไม่ได้คิดนะพอจะย้อนกลับมาหาพุทโธนี่โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่อนเปียกไปหมดเวลาเวลาไม่มีหน้าที่การงานยุ่งเหยิงวุ่นวายก็ควรรัดตัวว่า เออมันมาถึงบ้านแล้ววันนี้เพลียมากไหว้พระไม่จบแล้วอรหังสัมมาสัมพุทโธดังเสียงแอแอ มันจะหลับ อรหังสัมมาสัมพุทโธยังไม่จบเลย กิเลสมันกล่อมให้หลับแล้วในห้องพระนั่นเห็นไหม ที่แรกเป็นอย่างนั้นนะทีนี้ออกจากนั้นฝืนมา <coughs> เอานั่งภาวนานึกพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆก็ตามบทบาทแห่งธรรมที่สอนไว้อย่างกลางๆที่ถูกต้องท่านแสดงไว้ถึงสี่สิบห้อง นี่แล้วแต่จะถูกจริตนิสัยของผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามแล้วนำบทธรรมเหล่านั้นมา บริกรรมเช่น อนุสติสิบเหล่านี้เป็น ธรรมในสี่สิบห้องทั้งนั้นแหละพุทโธธัมโมสังโฆเหล่านี้ ให้นึกหรืออานาปานสติ ให้กำหนดมีสติจดจ่ออยู่กับ